ทำไมแบบรู้จักกับพี่ฟานนานจังรู้จักกันได้ยังไงนะครับอาจารย์อ่ะ
ก็คือมึงรู้จักกูคือมึงเปิดซิงแล้วนะตอนนั้นอะบทมันอ่าน
จำได้เรื่องอะไรวะที่พี่โดน
บทมันยาก
พี่โดนต่อยอ่ะแล้วพี่หันมาพูดอ่ะทำไมต้องใช้ความรุนแรงด้วยอ่ะ
ถ้าของจริงกูตื้อแล้วมึงจำกูได้ยังไงวะผมก็ยาวเขาก็ไว้ใส่แว่นดำอีกใส่หมวกด้วยแถมยังอยู่ในรถที่ฟิล์มมืดอีกเราก็มามีงานที่เราอยากจะทำเป็นโปรเจกต์แยกออกมาเรียกว่า Deathmatch Thailand
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการไลฟ์สไตล์นะครับวันนี้มาอยู่กับพี่สเตฟาน นะครับ
มึงเปิดเปิดให้กูดูใหม่อีกทีดิ เปิดเปิดวิกิใหม่ดิ
<laughs> สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการไลฟ์สไตล์นะครับ <laughs> ทำไมอ่ะ
กูชอบ
เออนะครับอยู่กับพี่สเตฟานนะครับ
น่ารักเลย สวัสดีครับ
อดีตพระเอกหน้ามนช่องเจ็ด
ทำไมต้องหน้ามนวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
กูอดีตพระเอกหน้าตีไอ้สัตว์
หน้าตีอะไรหน้าไม่อย่างกับฝรั่ง เดี๋ยววันนี้คนมันชอบถามกันเยอะว่าแบบเฮ้ยทำไมแบบรู้จักกับพี่ฟานนานจังรู้จักกันได้ยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันดีกว่าว่าน่าจะที่แรกเลยมั้งที่ผมจะคุยว่าทำไมเราถึงรู้จักกันได้
จริงๆแล้วผมกับ iSOON รู้จักกันเพราะว่ามีวันหนึ่งก็ iSOON เหมือน
จริงๆอะผมมารู้จักพี่นานแล้วแต่พี่ไม่รู้จักผม
เออ iSOON ก็ติดต่อมานี่นานแล้วนะหลายปีได้ iSOON ก็ติด
ผมรู้จักพี่ตั้งแต่ผมอยู่มต้นอะ
เมย์อายุเท่าไหร่ตอนนี้
ตอนนี้สามสิบสี่
มึงเด็กกว่าห้าปีเอง
สามสิบสามปีนี้สามสิบสี่ก็ตอนผมอยู่มต้นพี่เข้าวงการตอนไหน
ยี่สิบสองมั้งยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดก็ผมก็อยู่มสามไง
สิบหกสิบหกอ่าโอเค
ผมอยู่มสองมสามผมผมว่าผมอยู่มสองผมดูดูละครพี่ดูหลงเงาจันทร์
เปิดซิงเปิดซิงแล้วด้วยตอนนั้นน่ะ
ดูหลงเงาจันทร์
เปิดซิงแล้วด้วยนะตอนมึง
ใช่ป่ะเรื่องแรกว่าหลงเงาจันทร์อ่ะ
ก็คือมึงรู้จักกูคือมึงเปิดซิงแล้วนะตอนนั้นน่ะ
ยังยัง
ยังอะไรบิกิมึงถามกูถามคำถามมึง
นั่นมสี่
อ๋อโอเค
นี่ตอนมมสองมสามเราดูหลงเงาจันทร์ผมก็เฮ้ยทำไมแบบเฮ้ยพระเอกหน้าใหม่นี่หว่าใช่ป่ะช่วงนั้นละครแบบกลับบ้านต้องดูช่องสามช่องเจ็ดละครหลังข่าวนี่เป็นยุคเฟื่องฟูเลยงงกันนะว่าจะมาเจอกันอย่างนี้ได้แต่จริงๆดูพี่ตอนนั้นน่ะรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมแบบขรึมจังวะ
เออ อืม ขึมไหม
ดูแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคุณชายอ่ะ
เออแต่ผมชอบได้เล่น
มุกในละครลุกในละครคือแบบคุณชายเลย
หน้ามั้งหน้าเป็นเหมือนเจ้าชายวะ
เออหน้าคุณชายแล้วแบบ
ใช่ไหม
พี่ชอบพูดแบบเนิบๆอ่ะ
บทมันอ่าน
จำได้เรื่องอะไรวะที่พี่โดน
บทมันยาก
พี่โดนต่อยอ่ะแล้วพี่หันมาพูดอ่ะทำไมต้องใช้ความรุนแรงด้วยอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ที่เล่นกับ
แต่ส่วนมากมันเป็นบทมันบทมันเป็นอย่างนั้นนะเราจะไปเกลียเปลี่ยนแก้อะไรมันมากไม่ได้
เออ แล้วแม่งซูมหน้าทำไมต้องใช้ความรุนแรงด้วยอ่ะแบบโอ้โหแบบคุณชายจัดเลย
ถ้าของจริงกูตื้บแล้ว
สวนแล้ว
ของจริงกูตื้บแล้วไอ้สัส
แบบอารมณ์อารมณ์เหมือนกับบทมันจะชอบอย่างงี้เว้ยพี่นางเอกมันจะมีผู้ชายชอบใช่ไหม
เออ
แล้วพี่ก็เป็นพระเอกแล้วแบบเหมือนนางเอกล้มหรือที่อะไรสักอย่างพี่ไปประคองอ่ะแต่ที่นั่นก็มาต่อย พี่ก็หันไปทำไมต้องใช้ความรุนแรงด้วยอ่ะเสียงเนิบเป็นเรื่องจริงทำไงถ้าเจอเหตุการณ์อย่างนั้น
เออ เรื่องจริงกูตื้มแล้วไอ้สัส
ซัดแล้ว
สัสแล้ว
นะครับอ่ะเรามาเล่าดีกว่าเรามารู้จักกันได้ยังไง
ก็มีวันหนึ่งก็มีบุคคลนิรนามคนหนึ่งโทรมาหาผมแล้วก็บอกว่าเออเนี่ยพี่ผมมีอยากจะคุยงานอะไรกับพี่อ่ะ
อืม
ก็เป็น iSOON นี่แหละก็นัดเจอกันพอนัดเจอกันเสร็จก็นั่งคุยกัน
ใช่ โหตอนนั้นพี่ยังแบบไม่ใช่อย่างเงี้ย
ใช่ผมยาวยาวมากเลยนะ
ผมแบบ ใช่แล้วตอนนั้นแม่งใส่แต่เสื้อสีดำ
แม่ผมเพิ่งเสียไงตอนนั้นก็เลยไว้อะไรให้แม่แล้วผมจะบริจาค
แล้วผมยาวแบบตอนแรกแบบเฮ้ยใช่เหรอวะนี่คือสเตฟานที่เราเคยดูตอนเด็กเหรอวะงงเลย
และที่แปลกคืออะไรรู้ว่าตอนแบบ
แต่ผมจำเสียงได้ไง
แบบเฮียกูมีวันหนึ่งไว้กูขับรถแล้วกูไม่อยากให้คนอื่นเห็นเนี่ยแต่กูรู้สึกว่ากูผมยาวไว้เข่าไงคนจำกูไม่ได้หรอกแต่กูก็เลยใส่แว่นต่อใส่หมวกด้วยนะแล้วขับรถอยู่อะรถฟิล์มมืดด้วยนะ
อ่า อ่า
ขับไปอยู่ดีๆแม่งมีคนหนึ่งอยู่รถตู้อีกอีกคันหนึ่งอะมันเลนสวนกันอะแล้วไม่เปิดกระจกมาสเตฟานกูคิดในใจมึงจำกูได้ยังไงวะ <laughs> ผมก็ยาวเขาก็ไว้ใส่แว่นดำอีกใส่หมวกด้วยแถมยังอยู่ในรถที่ฟิล์มมืดอีกมึงจำกูได้ยังไงวะ
อืมแล้วพอไปเจอคุยกันเนี่ยปรากฏหายากนะคนที่จะเชียร์บอลอิตาลีก็หายากแล้วเชียร์ทีมเดียวกันอีกอ่า
เออเป็นยูเว่เหมือนกันอีกมึงรู้อยู่แล้วไงว่ากูเชียร์ยูเว่
อ่า
เออแต่ว่าคือผมมาแปลกใจมากที่ผมไปเจอมันแล้วแบบมันเชียร์ยูเว่เหมือนกัน
อ่า
แต่คือเราก็คุยเรื่องธุรกิจเรื่องงานอะแต่ว่าเราก็เราก็
ความชอบส่วนตัวเอ้ยอะไรชอบไง
อ่าแต่ที่ที่ผมชอบคืออะไรว่าคือหลังจากงานหลักที่เราทำด้วยกันอะคอสโมอะไรเงี้ยตอนนั้นอะหลังจากนั้นอะเราก็มามีงานที่เราอยากจะทำเป็นโปรเจกต์แยกออกมา
อ่า จำได้ตอนนั้นอ่ะมัน meeting Antihero ครั้งแรกแล้วเราไปทำอะไรวะไปจัดเลี้ยง
ใช่ เราไปดูบอลดูบอลสด
ดูเออแล้วก็
คือผมจัดเลี้ยงงานดูบอลสดด้วยกันแล้วก็เหมือนชวนหลายๆคนมาที่เป็น เอฟ ซี อ่ะ
เออ
แล้วก็เราก็เลยมานั่งคุยผมกับ iSOON และไอ้มิติอีกคนหนึ่งด้วย
อ่า
มานั่งคุยกันเรื่องอยากจะทำโปรเจกต์หนึ่งเรียกว่า Death Match Thailand
ช่วงนั้น Fight Club กำลังดัง
ช่วงนั้น Fight Club กำลังดัง
มาใหม่ๆเลยฮะ Fight Club อ่ะ
มาใหม่ๆเลยยังไม่ค่อยดัง
เออ
แต่เราอยากจะทำกันคือผมก็เลยคุยกับ iSOON กันเว้ยคือเป็นตุเป็นตะเลยนะ
เออ
อยากจะทำเป็นแบบว่าเอาประลองยุทธกันน่ะแต่เอาแบบวันเดียวจบ
ให้คนมาสมัครในเน็ตเลย
ให้คนมาสมัครกันสมมุติมีอ่ะสิบสองคนหกคู่พอต่อยกันเสร็จปั๊บต่อยกันนี่คือ
พักครึ่งชั่วโมงเงี้ย
ต่อยอ่ะสมมติคู่แรกจบแล้วคนชนะก็ไปรอเข้ารอบต่อไปเลยก็เอาหกคนที่ชนะไปเจอกับไปเจอกันเองก็ไปอีกอีกสามคู่อ่าเป็นทัวร์นาเมนต์แล้วก็จนได้แชมป์อ่ะวันเดียวจบได้พักแค่ครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงแต่เราจะเรากะเราคิดทุกอย่างนะกะจะมีหมอพยาบาลมาดูแลด้วย
เออ เป็นทัวร์นาเมนต์เป็นทัวร์นาเมนต์ เออ
นะ
เอาไงตอนนั้นออกแบบโลโก้แล้วด้วย
ออกแบบโลโก้ด้วย
ออกแบบเข็มขัดไปแล้ว
ออกแบบเข็มขัดให้เรียบร้อย
แล้ว แล้วคือตอนนั้นเราไปคุยในงาน meeting Antihero มีคนมันสนใจด้วย
เออมีคนสนใจจะต่อยด้วยถอดเสื้อโชว์
ถอดเสื้อโชว์
พี่ผมเอา
พี่ผมเอาผมเอาผมเอา
ถอดเสื้อโชว์ผมถ้าพี่ทำนะผมวันแรกเลยเราไปดู location จะเอาตึกที่เมืองทองเออตึกร้างอ่ะจะไปเช่าแล้วต่อยกันอย่างนั้นอ่ะแล้วแบบวันเดียวจบ
ตึกล้างตึกล้าง เออเอาสปอตไลท์ตั้งนะจัดตอนเที่ยงคืนมั้งยันเช้า
ใช่ เออใครได้แชมป์เรากูจำไม่ได้ว่าแชมป์แชมป์ได้แสนหนึ่งมั้งตอนนี้ที่เราจะให้
เออใช่
แล้วรองแชมป์ได้ห้าหมื่น
เออ
แล้วก็แบบหลังจากนั้นได้มาเป็นบอดี้การ์ดเราต่อด้วย แล้วแล้วจะเป็นแบบ
มีหัวเข็มขัด
คือเรื่องเรื่องไม่ปัญญาอ่อนมากที่จะเล่าคือแบบมีหัวเข็มขัดให้คือเอาไว้ใส่เนี่ยคือเนี่ยคือแชมป์ซีซั่นแรกเป็นแชมป์แล้วเราจะที่จะบอกว่าถ้าใครได้แชมป์ต้องสักด้วย
เออเออสักโลโก้
สักว่ามึงคือเออสักโลโก้เราอ่ะแล้วคนที่สักโลโก้เราเท่านั้นแล้วแบบเราจะสร้างสังคมกันอ่ะใช่ไหมที่แบบต่อไปเนี้ยไอ้พวกแชมป์
เออ
Fight Club ของเราอ่ะแชมป์แชมป์ deathmatch ของเราอ่ะมันจะมีเหมือนเหมือนในหนัง
แชมป์ deathmatch แชมป์ deathmatch
Fight Club ก็คือแบบจะอยู่ในสังคมลับของเราอ่ะใช่ป่ะที่แบบเออมีรอยสักโชว์ได้อ่ะเออ
เอาง่ายๆตอนนั้นน่ะทำขนาดผมไปติดต่อเพื่อนผมอะที่เป็นทหารบอกเฮ้ยมึงเอาทหารมาเป็นสอ
เออมากันหน่อย
กลัวแบบเดี๋ยวมีมึงต่อยกันแล้วแบบชักปงชักปืนยิงกัน
ใช่ ใช้อาวุธไม่ได้แต่ไม่มีนวมนะแต่ก็คือกฎเราคือห้ามควักตาห้ามเตะใครห้ามล้มและห้ามซ้ำ
เออหมัดสด ห้ามเตะใคร เออ
แล้วก็ไม่มีกรรมการก็ไม่มีกรรมการหมายถึงว่านับแต้มว่าใครชนะคือต้องน็อกหรือไม่ก็ยอมแพ้เท่านั้น
จะนักมวยอะไรมาได้หมด
จะนักมวยจะอะไรมาได้หมด
นะครับแต่เราจะไม่เปิดเผยตัวว่าเราจัดด้วยตอนแรกอ่ะจะใส่หน้ากากมา
ใช่ <laughs> ใส่หน้ากาก Hard Rocker style
ใส่หน้ากากมาดู นะครับก็แต่
ปัญญาอ่อนมาก
สุดท้ายคิดไปคิดมาเฮ้ยเดี๋ยวโดนตำรวจจับ
สุดท้าย ไม่ถ้าทำอย่างเงี้ยติดคุกชัวร์
ออกโหนกระแส
เออมันเป็นอะไรที่มันดูร้ายแรงมากอ่ะ
ออกโหนกระแส
เออก็เลยไม่ทำ
ก็เลยไม่ได้ทำนะครับแล้วก็นั่นแหละ
ดีแล้วแหละ
ก็เลยรู้จักกันมานะครับก็จนถึงทุกวันนี้ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมารู้จักกันเพราะว่าเราดูแบบผมมาดูพี่มาตอนเด็กแล้วแบบสมัยก่อนมันต้องมีวลีใช่ไหมแบบเออหล่ออย่างกับสเตฟานอะไรเงี้ย
อืม
ที่โรงเรียนเขาจะชอบพูดกันไว้ล้อไว้พวกแบบเก๊กๆอ่ะมึงนี่อย่างกับสเตฟานเนาะอะไรเงี้ย
เออ
นะครับ
อ่ะแล้ววันนี้จะถามอะไรผมอีก
แล้วก็นั่นแหละผมถามพี่ตอนเล่นละครอ่ะพี่ชอบตัวละครไหนมากสุดตั้งแต่เล่นมา
ที่ผมเล่นเหรอ
อืม
เอาจริงผมก็ไม่ชอบเลยนะ
สักตัวเหรอ
สักตัวเลย
ทำไมต้องใช้ความรุนแรงด้วยอ่ะไม่เอาไม่ชอบอ่ะ
ไม่จริงๆผมผมผมไม่ได้ชอบตัวละครที่ผมเล่นเลยสักตัวผมไม่รู้อะ
แต่แต่จริงๆตัวละครที่พี่เล่นก็สไตล์เดียวกันหมดเลยนะทรงทรงเดียวกันหมด
ลูกผู้ดีอะอารมณ์ประมาณนั้นเออผมก็เลยไม่ค่อยชอบมั้ง
เออ หรือว่าพี่เหมาะกับอย่างนั้นวะ
ไม่รู้อะมันละครอะมันคือสิ่งที่มันถูกสร้างขึ้นมาฮะมันก็ไม่ใช่เราหรอกเออแต่มันสนุกไหมถามว่าตอนถ่ายมันก็สนุกแต่ถามว่าผมชอบไหมผมก็ไม่ค่อยชอบผมไม่ผมไม่หนึ่งคือผมไม่ผมไม่ดูละครตัวเองแล้ว
อืม ไม่เคยดูเลยเหรอ
ไม่มันไม่ผมผมไม่ชอบดูอะไรที่เรารู้อยู่แล้วอ่ะคือมันเหมือนเราดูหนังมันก็เราเล่นมาเรารู้ทุกเรื่องอ่ะเรารู้เรื่องมาแล้วอ่ะมันก็ไม่นั่นไง
อืม
ไม่สนุกสำหรับเราอ่ะ
ก็นั่นแหละนะครับว่าเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงรู้จักกันคนชอบถามถามตลอดเลยรู้จักได้ไงรู้จักยังไงรู้จักนู่นรู้จักนี่นะครับก็นี่แหละเพราะว่ามันหายากคนที่เชียร์ทีมเดียวกันแล้วคือเราเป็นพวกซอกหลืบอะพูดกันตรงๆนะครับ
อืม ใช่ไม่ค่อยมีใคร
มันไม่มีใครหรอกนะครับมาเชียร์ยูเวนตุสในประเทศไทยน้อยมาก
เชียร์จริงจังอ่ะนะ
น้อยมากจริงๆนะครับและยิ่งแบบสมัยก่อนหาดูว่ายากมากอะบอลอิตาลีอะยุคที่
อืมใช่ มันมันมีถามว่ามีคนเชียร์ไหมมีเยอะเว้ยแต่คือมันไอคนที่เชียร์ยูเว่จริงๆอ่ะมันมีน้อยก็แค่ในกลุ่มที่เราอยู่กันนะนะแต่
มี อ่า
ไอพวกแบบโอเคเชียร์แบบลิเวอร์พูลด้วยเชียร์ยูเว่ด้วยเชียร์อินเตอร์ด้วยเชียร์แมนยูอะไรอย่างเงี้ยมันผมว่ามันมันเยอะแต่อย่างนั้นคือผมว่าแฟนบอลมันควรจะเชียร์แค่ทีมเดียวอ่ะ
คือคุยกันแล้วมันรู้ว่าเฮ้ยมันรู้จริงอ่ะใช่ไหมปกตินี่คือแบบงงเหมือนกันนะครับเวลาคุยหลายๆอย่างแบบเฮ้ยทำไม ลูกานี่เทพจัง <laughs> ที่เขาอยากได้กันอะเชลซีอยากได้ลูกานี่ใช่ไหมตอนนั้นอะแล้วเขาตื่นเต้นกันอะโอ้โหแบบผมเราคุยกันแบบใช่ไหมอเล็กซานโดเทพ
เออ จริง มีอ่ะตอน
เทพอยู่สองปีอะ
เออ
ก็นั่นแหละเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงรู้จักกันได้แล้วก็เดี๋ยวอนาคตน่าจะมีโปรเจกต์ร่วมกันอีก
ใช่
คอสโมนี่เสียดายมากก็ช่วงโควิดพอดีนะ ก็เลยแบบไปต่อไม่ได้นะครับจริงๆก็มีคุยกันไว้หลายอย่างแหละว่าจะมีโปรเจกต์ร่วมกันคอยติดตามให้ดีแล้วกันนะครับสำหรับทุกๆท่าน
ใช่ อ่ะแล้วมึงไม่ถามคำถามกูเหรอ
เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่ง
อ๋อโอเค
โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็
ปิดดิปิดรายการ
ไม่มีละปิดรายการ <laughs> สวัสดีครับลาไปก่อนครับผมไปติดตามช่องพี่ฟานด้วยนะครับ My quest ทำอาหารแกนตี้ฮีโร่นะครับเจอกันบ๊ายบาย
กับแอนตี้ฮีโร่นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ